วันนี้วันหยุดค่ะ จริงๆเป็นช่วงวันหยุดยาว 4 วัน แต่ว่าเราก็ยังต้องไปทำงานอยู่นะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงวันหยุดยาวๆว่ามีคนเยอะไหมที่ใช้บริการ BTS นะคะ ลมหนาวก็ยังไม่มานะ รถโล่งมากทุกคน โอ้ถนนโล่ง ถนนโล่งมาก เดี๋ยว เราไปดูบนรถไฟนะคะว่า จะมี คนใช้บริการเยอะไหมในช่วงวันหยุดยาวอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้รถขึ้นมาบนสถานีแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็บางตามาก <laughs> ไม่มีคนเลย เดี๋ยวไปทำงานด้วยกันค่ะ น่าจะไม่สายด้วย ก็ชิลๆวันนี้ก็มีคงจะได้มีที่นั่ง แล้วก็ รถก็อาจจะน้อยนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ไม่ช้าค่ะ อันนี้ฝั่งตรงข้ามเข้ามาแล้วค่ะ ขบวนที่เท่าไหร่ มองไม่ทัน มองไม่เห็นเลขมันไม่ชัด เดี๋ยวรถ ค่ะ ค่ะ รถอยู่ขบวนกลางๆนะคะ ทุกคนอยู่ขบวนกลาง อยู่โบกี้ตรงกลาง เดี๋ยวเข้ารถไฟทำงานก่อนนะคะ ทุกคนคะออกมาจากรถไฟแล้ว เดี๋ยวกำลังจะต่อขบวน คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ว่ามันก็ พอมีนี่นะคะ เราเข้ามาในรถไฟแล้ว นี่ค่ะทุกคนรถส่งมาแล้วนะคะออกมาจากรถไฟแล้ว ทุกคนออกมาหมดละ ก็ถ้าเกิดว่าคนออกมาจากรถไฟอะค่ะเขาจะมี พนักงานนะคะเขาจะเดินตรวจตลอดเลยนะคะว่าเนี่ยค่ะน้องออกมาเดินตรวจแล้วว่ามี ผู้โดยสารออกจากรถไฟหมดหรือยังนะคะนี่ค่ะดีมากๆเลย ทั้งสองฝั่งนะคะทั้งพี่กาดทั้งฝั่งนู้นด้วยนะคะพอ ตรวจเสร็จแล้ว เขาก็จะให้สัญญาณกันนะคะ แล้วเนี่ยรถก็ จะเคลื่อนออกไปเพื่อที่จะ กลับเข้ามาที่สถานีเริ่มต้นใหม่อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะทุกคนเช้าๆย่างเข้าสู่หน้าหนาวแล้วเนาะ ตอนแรกที่ออกมา ลมไม่ค่อยมีเท่าไหร่ไม่เย็นเท่าไหร่แต่พอ ลงสนามกีฬาแล้วแบบมันก็เย็นนิดนึงนะคะทุกคน ก็ต้อนรับลมหนาว ด้วยบรรยากาศชิลๆฝั่งโน้นก็สยาม โน่นค่ะ ไปโน่นไปพญาไทนะคะอันนั้นไปพญาไท นะคะสวยงามมากทุกคน นี่ค่ะทุกคนก็เป็นบรรยากาศนะคะตอนเช้าในช่วงวันหยุดที่มาทำงานค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้รถด้วยนะคะ ไว้เจอกัน โอ้รถกำลังเข้าอีกคันหนึ่งฝั่งนู้น เข้ามาละ แต่ว่ายังไกลหน่อย เดี๋ยวรถไปทำงานแล้วนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันเจอกัน